แผนธุรกิจ Star Matching ในคอนเซปต์ One Code One World รหัสเดียวทั่วโลก สามร้อย บาทกับการเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท aimstarnetwork ท่านจะได้รับ สิทธิในการซื้อสินค้าในราคาสมาชิก และได้รับการคุ้มครองอุบัติเหตุในวงเงิน หนึ่งแสน บาท หากท่านมีผู้ร่วมสมัครเป็นสามีหรือภรรยาของท่าน จะได้รับการคุ้มครองในวงเงินคนละ ห้าหมื่น บาท และท่านจะได้รับคู่มือการเริ่มต้นธุรกิจพร้อมบัตรสมาชิกและกระเป๋านักธุรกิจ และได้รับรายได้ตามแผนธุรกิจ Star Matching รายได้ทางที่หนึ่งสำหรับคนที่เป็นสมาชิก m star network ท่านจะได้รับกำไรขายปลีกทันที ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ท่านซื้อสินค้ากับบริษัท aimstarnetwork เช่น ซื้อน้ำมันรำข้าวจมูกข้าว Vital Star ราคาขายปลีกอยู่ที่ เก้าร้อย บาท สมาชิกซื้อได้ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กำไรขายปลีกทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รายได้ตามแผนธุรกิจ Star Matching จะมีทั้งหมด เจ็ด ทาง เพียงแต่ว่าท่านจะได้รับรายได้ทางที่ สองถึงเจ็ด ก็ต่อเมื่อท่านมี ยอดธุรกิจส่วนตัวครบ หนึ่งพัน คะแนนต่อเดือนเป็นครั้งแรก ท่านจะได้เปลี่ยนสถานะจากการเป็นสมาชิก จะกลายเป็นนักธุรกิจระดับ supervisor ทันที ซึ่งนักธุรกิจระดับ supervisor สามารถรับรายได้ทุกทางของบริษัท aimstarnetwork ได้ เพียงแค่ท่านมียอดการบริโภคส่วนตัวเดือนละ สามร้อย คะแนนต่อเดือนเท่านั้น รายได้ทางที่สองเราเรียกว่าโบนัสสาขา จากยอดธุรกิจส่วนตัวของสาขาที่เราแนะนำในนุกทุกๆพันคะแนนแรก ยกตัวอย่างเช่น หากเราแนะนำนาย A เข้ามา นาย A มียอดการสั่งซื้อสินค้า หนึ่งพัน คะแนน บริษัทจะคำนวณยอดธุรกิจ ที่นาย A ซื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอนเป็นโบนัสสาขาให้กับท่าน หากท่านแนะนำเพื่อนเข้ามาอีกคนหนึ่งชื่อนาย B นาย B มียอดธุรกิจครบพันคะแนนปุ๊บ บริษัทก็จะโอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับท่าน เราสามารถแนะนำสมาชิกได้ไม่จำกัดจำนวน เพียงแต่ว่าเราสามารถติดตัวเราได้สองคน คนที่สามเราจำเป็นต้องเพลสไปไว้ภายใต้ใครคนใดคนหนึ่ง เช่น เอานาย C ไปไว้ใต้นาย B เมื่อนาย C มียอดธุรกิจส่วนตัว บริษัทจะคำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดธุรกิจส่วนตัวของนาย C ให้กับท่านทันที สมาชิกภายในองค์กรของเราก็สามารถไปแนะนำคนของเขามาได้เอง เพียงแต่ว่าหากท่านมีการแนะนำคนได้เพิ่ม ท่านจำเป็นต้อง เพลสลงไปไว้ใต้คนที่ท่านแนะนำมาลงไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นใน D-Doc มียอดธุรกิจส่วนตัว ห้าร้อย คะแนน บริษัทก็จะคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสสาขาให้กับท่าน เมื่อเขามาซื้อซ้ำ บริษัทก็จะคำนวณให้กับท่านตลอดไป ในทุกๆเดือนที่เขาซื้อ เมื่อท่านมีการแนะนำคนเข้ามาเยอะ ก็หมายความว่าท่านจะมีสิทธิ์รับโบนัสสาขาได้เยอะ โบนัสทางที่สาม เราเรียกว่าโบนัสส่วนบุคคล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสส่วนบุคคลจะเกิดจากการที่ เรามียอดซื้อสินค้าเยอะ ในกรณีที่เรามียอดธุรกิจส่วนตัวครบ ห้าพัน คะแนน ในเดือนนี้ บริษัทจะคำนวณพันคะแนนแรกเป็นโบนัสสาขาให้กับผู้ที่เราแนะนำมา ผู้ที่แนะนำเรามา ส่วนที่เกินพันคะแนน บริษัทจะคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นโบนัสสาขาให้กับเรา ทางที่สี่เราเรียกว่าโบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในโบนัสทางนี้บริษัทจะรวมยอดธุรกิจของการบริโภค ในสมาชิกภายใต้องค์กรของเรา ทั้งคนที่เราแนะนำเองและคนที่เราไม่ได้แนะนำลึกไม่จำกัดชั้น ยกตัวอย่างเช่น ทางด้านซ้ายมียอดการบริโภครวมกัน หกแสน พี วี ทางด้านขวามียอดบริโภครวมกัน สี่แสน พี วี นำมาเปรียบเทียบกัน ด้านที่มากเราก็เรียกว่าทีมแข็ง ส่วนด้านที่น้อยเราเรียกว่าทีมอ่อน โบนัสทางที่สี่ เราเรียกว่าโบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะนำยอดการบริโภคทั้งหมดในทีมอ่อนของเรา เอามาคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราทันที ในภาพนี้เรามีทีมอ่อน สี่แสน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะมีโบนัสทีมอ่อนทั้งหมด แปดหมื่น บาท นับลึกไม่จำกัดชั้น ส่วนทางด้านทีมแข็ง บริษัทจะตัด balance กับทีมอ่อน เช่นในภาพนี้เรามีโบนัสทีมแข็ง หกแสน เราตัด balance กับทีมอ่อนมา สี่แสน เหลือเก็บเอาไว้ สองแสน ส่วนที่นำมาคิด สี่แสน เท่ากับทีมอ่อนนั้น โบนัสทีมแข็งเราจะจ่ายเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่ง supervisor นั่นหมายความว่าท่านจะมีโบนัสทีมแข็ง สี่หมื่น บาท จากภาพที่เห็น โบนัสทีมอ่อน แปดหมื่น และโบนัสทีมแข็ง สี่หมื่น รวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โบนัสทั้งสองทางนี้เรานับยอดลึกไม่จำกัดชั้น เพียงแต่ว่าเราจะมี limit ว่าในระดับ supervisor ท่านสามารถรับโบนัสทีมอ่อนทีมแข็งสูงสุด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน นับลึกไม่จำกัดชั้น แต่หากท่านให้การสปอนเซอร์และดูแลผู้คนมากขึ้น ท่านจะมีตำแหน่งที่สูงขึ้น เป็น Marketing Executive Branch Manager Area Manager Regional Manager หรือ General Manager ในตำแหน่งสูงสุด ดังนั้นท่านสามารถมีโบนัสทีมอ่อนทีมแข็งสูงสุดได้ถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน สมาชิกทุกคนที่เข้ามาทำ aimstar ก็จะสามารถรับโบนัสทีมอ่อนทีมแข็งได้ไม่เกิน เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเหมือนกัน หากใครจะมีรายได้มากกว่ากันนั้น เราขึ้นอยู่กับโบนัสที่เราเรียกว่าโบนัส Star Matching ซึ่งโบนัส Star Matching จะมีชั้นลูกและชั้นหลาน ชั้นลูกหมายความว่าคนที่เราให้การสปอนเซอร์หรือการแนะนำโดยตรง ในภาพนี้จะเป็นสีส้มๆ เรามีลูกกี่คนก็ได้ แต่เราติดตัวได้แค่สองคน คนที่สาม สี่ ห้า เราจำเป็นต้องส่งไปไว้ใต้คนที่เราแนะนำมาก่อน ส่วนรุ่นหลานเราหมายถึงคนที่ลูกเราไปให้การสปอนเซอร์มา ในภาพนี้เราจะแทนด้วยสีเขียว ซึ่งหลานเราจะมีกี่คนก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้องต่ออยู่ในสองสายงานของเราเท่านั้นเอง โบนัสทางที่หก Star Matching ทีมแข็งชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าโบนัสของการที่เราให้การสนับสนุนดูแลจนลูกของเราสามารถเติบโตมีโบนัสทีมแข็งได้ ในภาพนี้นาย เอ ได้รับการเข้าฝึกอบรมเรียนรู้จนสามารถสร้างธุรกิจมีโบนัสทีมแข็ง สี่พันห้าร้อย บาท บริษัทจะจ่ายให้เราด้วย สี่พันห้าร้อย เท่ากับนาย เอ หากเราช่วยนาย B อีกคนหนึ่งให้ได้โบนัสทีมแข็ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท บริษัทก็จ่ายให้เรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากับนาย B ไม่ได้ไปแบ่งเขามาหรือไม่ได้ไปแย่งเขามาด้วย เพียงแต่จ่ายให้เท่ากัน หากเราช่วยนาย D Dog ให้ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท บริษัทก็จะจ่ายให้เรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท นาย C อาจจะได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท บริษัทก็จ่ายเรา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เราช่วยให้ใครมีรายได้ทีมแข็งเท่าไหร่ บริษัทจะจ่ายให้เราเท่านั้น เพียงแต่ว่าลูกหนึ่งคนเนี่ยสามารถมีโบนัสทีมแข็งสูงสุด สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ให้กับเราต่อคน หากเรามีลูกเยอะหรือมีการให้การสปอนเซอร์คนเยอะ เราก็สามารถมี Star Matching รุ่นลูกได้เยอะ และโบนัสทางสุดท้ายเราเรียกโบนัส Star Matching ชั้นหลาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานหมายความว่าคนที่ลูกเราให้การแนะนำมา เช่นในสีเขียวนี้มีโบนัสทีมแข็ง เก้าหมื่น บาท บริษัทจะโอนให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้าในสีเขียวคนที่สองมีโบนัสทีมแข็ง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บริษัทก็โอนให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และหากหลานเรามีโบนัสทีมแข็งสูงสุด สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท บริษัทก็จะโอนให้เราครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท นั่นหมายความว่าหลานคนหนึ่งเนี่ยสามารถมีโบนัสทีมแข็งให้กับเราได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท หากเรามีหลานเยอะ เราก็จะมีโบนัส Star Matching ชั้นหลานเยอะเป็นเงาตามตัวเท่านั้นเองนะฮะ ภายในหนึ่งเดือน บริษัทจะจ่ายโบนัสให้กับเราสองครั้ง ผลงานการบริโภคในวันที่หนึ่งถึงสิบห้า บริษัทจะคำนวณมาจ่ายให้เราในวันที่สามสิบของเดือน ส่วนวันที่สิบหกถึงสามสิบ จะมาจ่ายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไป การดำรงคุณสมบัติส่วนตัวเพื่อรับโบนัสรายเดือน ในระดับ supervisor เราเพียงแค่มีการบริโภคส่วนตัวเดือนละสามร้อยคะแนนหรือประมาณเก้าร้อยบาท เราก็สามารถรับรายได้ทุกทางทุกชั้น ลึกไม่จำกัดชั้นและไม่จำกัดจำนวนได้แล้ว สรุปแผนธุรกิจ Star Matching ของ aimstarnetwork เป็นแผนที่ทำได้ง่าย ได้ผลตอบแทนต่อเนื่องมาก่อนมาหลังไม่สำคัญแซงกันได้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยและยุติธรรม